เสียงกะล่นขวกขวกขวกพี่น้อง อ่อมหอย หอมฉุยๆ ลูกไภ้ยายเงิงอ่อมพี่น้อง อาหารเช้า ซื้อมาตลาดบ้านปังหั่นแหละพี่น้อง มาแล้วก็อ่อมเลย
ได้
สบายดีป้าลุง
ไปหยังเดี๋ยวนี้ เออ
โธ่ ใจเอ้ย ขึ้นมากินข้าวเด้อเว้ย อ่อมหอยแซ่บๆ แกงหน่อไม้ อ่อมหอย อาหารเช้าพี่น้อง
บ่เห็นมาเอาใบขิงไปใส่ป่นกบ
โธ่ พี่น้อง อาหารเช้ามันมาแล้ว มันกะสี
หาเอามากินน่ะกว่าใบจืด
บ่ห้ามเพิ่นเอากระซ้ำเขามาใส่กาบหอยมึงเลยเด้อ
กระซ้ำนี้
บ่แม่นกระซ้ำ
คืนนี้แกงเอา
เออ
สีข้าวใหม่บ่สิไปผา
บ่
ใช่แหละ แค่นอนเนี่ยน่ะ
นั่นแหละเฮงเลยกินหลายกว่าหมู่บ่
พี่เอ้ย
ยังบ่ทันได้อันรถกี่ครั้งเลย
บ่ห้ามไปนั่งข้างติโด เออ นั่งใกล้หอยบ่ นั่งบ่
บ่ฮดคือกัน
น้องก็ออกไปเลย
บ่ฮดก็ตายมาแล้วแม่นะ บักเถิงติ ตายที่ใด
ที่ทำมือล่ะ
ป้อนมานะ อั่วก็เอาไปกินเบิดนะ ไปปู่เอาไปแหละ เอาไปกินเบิดเอง
เกี่ยวข้าวนะ แล้วแล้วเนาะ มาก็แล้ว แล้วมายามแลง
มามื้อเกี่ยวโลด
มะเขือน่ะนะ ก็มะเขือน่ะ
กี้
หญ้ามันหวานนี่แหละ บ่แม่นมะเขือคืน
มา มากินข้าว พ่อ กินข้าวพ่อ
อันน่ะ ผัดเห็ดน่ะอยู่ในตู้ค่ะ อุ่นเอา จะกินยังกินกับปู
จากมาเห็นป้าจะมายืนใกล้หญ้าละ
เล่าแล้วหนัง
แต่ว่าใจว่างนะว่า นั่งกับ นั่งเอาตีนให้หญ้าแล้ว ของหญ้ามานั่งข้างหลังเว้ย ตีนน่ะอย่าไปเดไปทางหญ้าแล้ว ของหญ้ามานั่งทางนอก เดไปก่อนเลย หญ้ามานั่งกอกเสือกปลายตีนเลย มันก็ลืม มันต้องกระนั่งเดเฉยแล้ว
ปอบคดเขา
หญ้าหรืออีหยังหรือบ่จัก
อยู่ที่ไหน
เออ ป้าบ่ ป้ากับป้าแล้วเนาะ ป้ามานั่งปลายตีนนะ สบายดีพี่น้อง
เออ นั่งกับคดเขา
เพราะมันลืมเนาะ นั่งแล้วมันก็เลยเอ้ย
กี้ สบายดีนะแม่
เอาดิ
เออ เป็นอยู่เนาะ
เราเป็นอยู่
เจ็บอันนี้อีมะเขือค่ะ
ไปเลี้ยงทางใดงัว
ว่านี่บ่ได้ไป
บ่ได้เถอะ
เอากินเฟืองแล้วเพ่นตึงๆ แล้วเอาไปกินน้ำ
ไปฉีดเบ็ดอยู่บ่
บ่ เอาไปกินน้ำแล้วก็
แม่นี่ไปน่ะได้ได้นะ
ผูกไว้แล้วก็ออกไปจอบอีตาพะพงยังไหวตาสิถาดน่ะ
ฮะ
ออกไปจอบตาสิถาด
เราโซ่แห้งบ่
ใส่อกซี่
เออ
มันก็ได้สิมีกิน
พ่อมากินข้าว
กินเลย
ย่าบ่กินจ้ะย่า
อย่ากินเลยเด้อ
มากินเด้อ ถ้าสิพาไปได้
โอ้ย อย่างงี่เง่าได้ถอด มันกินนำกันบ่ได้ กูบ่ให้มึงกินดอก กูกินผู้เดียวกูนี่
กินแล้วนะ มันยังปิดนะ แต่บ่กินแล้วยังปิดพอแห้งเจ้าคนมัน
ยันมันไปบ่มา
สิมาได้จังได๋ จังได๋มันก็ไป
แล้วแม่น่ะผัดเมื่ออะไร
มันกินบ่ได้เองว่าตัวนี้นะ
นั่นแหละ
นี่นี่นี่
หันมาดู หันมาดู
กูไปนั่งนี่กินผู้เดียว กูไปทาง
มันถอดเองมันบ่
ไม่ได้ มันสิรับ มันกุมถอด เมื่อก่อนมันก็กุมถอด
หาต่างกันนะเด้อ มาใส่เด้อ
ห้ามเอามีดมาให้หน่อย มาช่วยนะ
ก็บ่ไหวแล้ว ฉะนั้นมันก็นั่งคือเก่าแล้ว
หามีดมาหน่อยล่ะ
กินใส่อยู่สองสามมื้อคือเก่า
เป็ดอยู่ตู้นะ
นี่เก็บไปในป่าบ่ เอาได้นี่ เขา
ให้เอาไปทิ้งอยู่ป่า
ปลากลางแล้ว ปลา ปลา แอะ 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 ไม่เข้าคอ แอะ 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 แอะ
ซื้อปิ้งเป็ดมาแบบ ไปถึงปิ้งเป็ดกาบ อีแม่มาเพื่อกินน้ำ เดี๋ยวกินผู้เดียวซะ
อีกินยังไง
ไก่
ไก่
แซ่บพอมึงไปมากิน
เราคือเอาไก่เลยไม่กินแล้ว จักเลยบ่
เออ
ต้มหน่อไม้ละเอามากินเนาะ
เออ ต้มหน่อไม้ ยาสู้บ่ทันได้ปอก แล้วก็กลางเว็นจะกิน ปลาตกมาปีร้อย เออ เมียหั่นแหละ แม่อยู่
อยากกิน
เจ้าว่าขี้หินบ่จ๊ะ ดำๆ นี่ห้ามเอาออกเลย
ของเพิ่นเอาไปกิน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ มาแม่ แม่ลอง
กินเลยได้ค่ะ
เจ้าก็กินแล้ว
จำปอนมันนู่นนักสุย
ก็ยังเป็ด
เออ เอาออก
กินแกงกบ
มื้อนั้นป้าบักบวบ ป้าห้องหาแม่ลอง แม่ลองเนี่ย เห็นแต่ถอดสับ
ข่อยอยู่ใน
ฮะ
ข่อยอยู่ใน
คือบ่เห็นถามจ้ะ
บ่ได้ยินนี่แหละ โอ้ บ่ได้ยินแต่ ได้ยินแม่ประกับ เออ แม่ประกับมันข่อยเอิ้นนำไผน่ะ เอิ้นแม่เฒ่าตุ้ย เรามาคองบวบมันน่ะ
มาเด้อ มาเด้อ
เอาหายแล้วแหละ หายแล้วมันน่ะ
ละ
จะเสียบไหม มันจับไปหมด ปลูก
เรียกนะ
14
มันบ่ได้แหละนะนี่
เอาพริกนำปะตีมาปลูก
เฮ้ย เดี๋ยวให้
ปลูกแทน
ปลูกใส่กัน กระสอบบ่
สอบปูน ของปะตีแห่ง 30 40 กระสอบพุ้น แล้วปลูกเรียนละสายให้หน้า
กินหอยแล้วบ่ได้กินน้ำมัน
กินหอย เขาเบิด บอกกินหอย เขาย่าง กินหนังเขาเบิด เนี่ย คือไวแท้ เฮ้ย เอามาให้ผักอันนี้
มากินข้าว
พอบักสับแล้วมันขอด เอ้า
น้ำมาครับ น้ำมัน
สวัสดีพี่น้อง
ใจอิ่ม
เฮ้ย มากินกันลอง
กินเลยดิ
อยากกิน
อันนั้นเพิ่นมานั่งซื่อๆ เขากิน ถ้าลุกไปเลย
ครับ
พอกินนะ
กินข้าวค่ำ
มันบ่ค่อยสินักเขาในเช้าได้หยัง
เจ้าเขาไปกินซะ กินไม่ได้กินที่ไม่อยาก
ก็ไปหาเยื่องบ่คืน คือเห็นนกของบ่ได้เผาซั่น
นกนั้นเหรอ
นกเจ้า นกเจ้าตัวมนๆ
เออ มาจากนกเจ้านกย่างหั่นดอก
โอ๊ย เป็นหมักย่อย
กินคืนนี่พวกมันฮ้อนก็คือกินนะ ก็มีแต่แซ่บ
เจ็บเลยเมื่อไหร่เอามาพี่
ไปเอาใหม่ไป
ย่างนี่นะ แต่ป้าตกลูกไม่ได้จะเก็บ กินลูก
แก้รถใหญ่ไปอยู่จ้ะ
ถามเขา
แล้วใหม่ไม่ได้มันเงียบ
ข้าไม่รู้ จะกินหัว
นะ
ลองกินเลย สบายหมูกิน
กินแกงกบ เดี๋ยวว่าแกงกบน้อยกินแต่คืนนี่ เดี๋ยวกบน้อยใช่เหรอ ไม่อันแม่บัวปลาให้สองท่อนเลยจักมื้อน่ะ เออ ไปเลี้ยงงัวจักนำ
ได้ละตอกกะละมันนี่
ก็บ่เลยเฮ้ย ได้สองท่อนเท่านั้นแล้ว แต่ท่อนหนึ่งก็จะฉัน
เจ้าสิจักอยู่บ่ตอกน่ะ น้ำมันไม่ลอง
มันยาวอยู่บ่
ฮะ ข้าวมันก็เขาก็จักแหละ เนาะ
ผ้ากะจักบักสับเอาไปถิ่มใส่ โอ้ย ไปเอาผ้าบักคงผู้ใดมาจากมื้อน่ะก็ได้ จ้าบ้านนาดูก็บ่มาขายน่ะ คือว่างามๆ อยู่ เนี่ยพอโฮมซื้อน่ะ เห็นเนี่ยพอโฮมซื้อ
เรื่องนี้พอ
จักบ่ลงค่ำคืนนี่ สามสี่คืน บักสับลงไปนำเอาอยู่คืนวานนี่ก็ได้ มันบ่มีเฮือนมีซาน มันว่ามานอนแต่วัด บอกนายว่ามันจ่มขึ้นเมือว่าซะ มื้ออื่นแม่จังสิบ่ลงมาลูก เมือซะไปลูกไป
โอ้ เพิ่นเว้าบ่
เออ บอกนายว่า โอ้ย โห ว่าซั่นหายเลยว่าซั่น ตึงตึงไป เพราะว่ามันบ่มีเฮือนมีซาน แหละมานอนอยู่วัด
เว้าเป็นเนาะ
เออ
เว้าคือผู้ใหญ่
ข้อยให้มันนั่นแหละพาไปจอบอันน่ะ ตาพะพงว่านี่ก็ได้ เทิงอีหมวยพร้อมพวก
มันชอบนะ
เออ อันแต่ว่าอันมีผูกว่า แล้วยังกล้าขี่ จังได๋ว่าทางเปื้อนๆ ก็ขี่น้ำมันอยู่ มันก็
อีผูกน้องอีมินนะ
ฮะ
อีผูกบ่น้องอีมินน่ะ บ่ อีผูกใจ
อันน่ะ ลูกตาพะพงนั่นแหละ ลูกตาสิทธานั่น ลงไปในเฮือนเขานี่ว่า
เล่าโซ่หยังอันนั้น ลาวเป็นหยัง
เฮือนทางออกเลยจ้ะแม่
เออ
มันก็เห็นคนที่หลายวัน
เมียเล่ากับขี่รถไปเบิ่งหมอลำเรื่องเฮา
บ่ได้ไปแล้วเราอะ คันแนวนี้นะเราอะ
ฮะ
บ่ได้ไปปีนี้
เจอกันกินลอง
ลำเรื่อง
บักทองมาเลย
เจอละ
บักทองละ
มาเบิดเลยลูกเราอะ แม่ญิงก็หา แม่ญิงหา ชายสาม ยังเบิดเลย
เขาไปกรุงเทพฯ บ่ เอาผัวจักคน
บ่ได้ผัวผู้เดียว
บอกว่าห้ามห่วย
ละเอาไม้
บ่ได้ผัวผู้เดียวแต่ บ่ได้ผัวผู้เดียวแต่อีสมหล่อผู้อยู่นำลาวนะ บ่ได้ไปกรุงเทพฯ กรุงไทยนะ
ผู้ใหญ่คือผู้น้อยอันนี้ อีสมหล่อ ลูกหลานบ่
คิดผู้น้อย
เออ ผู้น้อยนะก็ผัวแหละ
บักร้อยเด้ยังอยู่ ใช่
ว่ากำลังว่าคือครอบครัวชาวบ้านพี่น้อง
บ่แล้วเอาลูกหลายไปจอบแล้ว
ถามไถ่กันพี่น้อง
ถามเล่าล่ะ อันนี้ก็แม่นบอก อันนี้ก็แม่น แม่นเบิดแล้วอะ
แล้วเอากายมาว่าเห็นคนหลายๆ เขาคิดว่าเขาจะสิจ้างรถเกี่ยวข้าวเนี่ย
เป็นแถวอยู่ คนนอนกลางคืนน่ะก็ได้ เป็นแถว แต่ว่าจังว่าบ่อนนอนเนาะ ชุดเล่งเฮือนเราหลังมันใหญ่
เขาไปข้อนะรถเกี่ยวได้ไหม
เออ แล้วแต่ว่านี่ยังวะ
รถเกี่ยวลงมาสองคันเขาเห็น
นี่แล้วอยู่แต่แบบสิ ตาสิถาดน่ะ กลางคืนก็เบิดคืน กลางเว็นก็เบิดมื้อ
ก็คือแข็งเลย
บ่ได้ บัดเราอยากลุกเราก็ลุกแล้ว ลุกมานั่งอยู่จังซี่แหละ ออกซี่ในดังเราเลย
นอนแจกบ่ได้
เออ แนวคนแบบคนหูหนวกเนี่ยว่ะ ถามเจ็บไส เจ็บบ่นี่ อื้อ เจ็บบ่นี่ มีแต่อื้อ เขาก็ในนี้แล้วล่ะ บ่ได้ไปเบิ่งลำเรื่องแล้วปีนี้ล่ะว่ะ
ไปแม่นี่
บ่
ไป
เออ พวกเราบ่จ่อยคือเนี่ยผ้าห่มนะ
ไปให้เก่ง มันกินแต่ป้าบ่
กินกับพ่อก็น่ะ
แบบจอง
เนี่ยผ้าห่มเนี่ย เดี๋ยวนี้หัวกินมื้อละถ้วยเลย คาบละถ้วยเลย ข้าวต้มนะ
โอ้
พัดคืออย่างนั้น คือกบย่างนี่ แต่ว่าบักกะว่าเนี่ยผ้าห่มนั่นเล่าอัน เล่าแห้งบ่เนี่ยเล่า
น้ำบ่ล้างมาบ่กินแล้ว
เราแห้ง
เออ
พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี